สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาทัวร์มาดูนะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นตัว รถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อ Husqvarna นะครับจากประเทศสวีเดนนะครับคือโดยหลักๆเนี่ย รถตัดหญ้า Husqvarna เนี่ยเราได้มีการนำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยเป็นระยะเวลากว่า 15 ปีแล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย ที่จอดอยู่สีส้มเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น รุ่นทั้งหมดที่เราจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันในประเทศไทยนะครับทีนี้เนื่องจากว่ามันมีหลายรุ่นนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีหลายรุ่นแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะไปเลือกใช้งานกับลักษณะงานยังไงนะครับให้มันเหมาะกับลักษณะงานของเรานะครับเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับจะได้เป็นการช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับให้มันเหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับ ที่เห็นอยู่นะครับโดยหลักๆเลยนะครับรถตัดหญ้า Husqvarna เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตระกูล Tractor นะครับ Tractor ก็คือเป็นตัวที่มีใบตัดอยู่ตรงกลางนะครับใต้ท้องรถนะครับ ตัว Tractor เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3-4 รุ่นนะครับก็คือจะมีรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กนะครับให้เลือกใช้กันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นที่เราเรียกว่าเป็นตระกูล Rider นะครับ Rider เนี่ยหลักๆเลยนะครับตัวใบตัดเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตัว Rider เนี่ยเวลาเราตัดเราจะสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดอยู่ด้านหน้านะครับดังนั้นตัว Rider เนี่ย มันจะเหมาะกับลักษณะพื้นที่ที่เป็นเนินนะครับมีต้นไม้เยอะในไร่ในสวนนะครับที่ต้องการความคล่องตัวสูงนะครับอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของ Rider นะครับ ตัว Rider เนี่ยมันจะสามารถหมุนรอบตัวเองได้ลักษณะการเลี้ยวให้เรานึกง่ายๆมันจะเลี้ยวเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับเลี้ยวล้อหลังแล้วก็ จะสามารถขับตัดวนรอบต้นไม้ได้เลยนะครับในรอบเดียวโดยที่เราไม่ต้องวิ่งสวนไปสวนมาเพื่อกลับรถนะครับ อันนี้ก็คือ จุดหลักๆที่เราแบ่งประเภทนะครับและเดี๋ยวผมจะพามาดูทีละรุ่นนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเราควรจะเลือกใช้ในลักษณะยังไงนะครับ ตัวด้านหน้าตัวแรกก่อนนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตระกูล Tractor นะครับซึ่งจะเป็นพี่ใหญ่สุดในรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น TS 242D นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับลักษณะงานที่ต้องการความแรงนะครับ สามารถตัดในพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆได้รวดเร็วนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เนี่ย เรียกว่าใหญ่สุดในรุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ 26 แรงม้านะครับเป็นเครื่องเบนซิน 4 จังหวะนะครับ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหารถที่ต้องการลุยพื้นที่กว้างๆหญ้ารกๆนะครับต้องการกำลังตัดสูงๆนะครับตัดได้รวดเร็วนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในจุดนี้นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันการตัดเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราตัดเราจะสามารถพ่นเศษหญ้าออกด้านข้างก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอาจจะตัดแล้วต้องการความสวยงาม หรือต้องการที่จะเอาเศษหญ้าเนี่ยอาจจะไปทำปุ๋ยหมักไปทำใส่ต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตัวกล่องเก็บหญ้าเสริมด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งกล่องเก็บหญ้าเนี่ย ก็จะออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถถอด เพื่อเอาเศษหญ้าเนี่ยไปใช้ประโยชน์หรือไปเททิ้งได้นะครับ โดยง่ายนะครับผม ตัวนี้จะมาเป็นแบบ2กล่องนะครับ สามารถติดตั้งได้ ก็นะครับตัวนี้ เหมาะกับงานพื้นที่ใหญ่งานลุยนะครับ ตัดรวดเร็วสวยงามด้วยก็ได้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ฝั่งนี้ข้ามมาก็จะเป็นตัวตระกูลที่เราเรียกว่า Rider นะครับ Rider จะสังเกตนะครับ การ service ใบตัดก็จะง่ายเห็นไหมครับใบตัดเนี่ยคือใบตัดจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะยกตัวใบตัดขึ้นมา แล้วก็อาจจะถอดลับคมหรือว่าฉีดน้ำทำความสะอาดในชุดใบตัด ตัวนี้สามารถทำได้ง่าย ๆ ที่บ้านคนเดียวสามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตระกูลไรเดอร์เนี่ยอีกจุดหนึ่งคือที่ผมบอกไปเบื้องต้น คือมันสามารถลุยงานที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเนินนะครับ ที่ไม่เรียบอย่างเช่นในสวนทุเรียนหรือสวนผลไม้นะครับ ที่มันมีเนินมีโคกเนี่ยตัวใบตัดข้างหน้านะครับ มันจะสามารถให้ตัวได้เห็นไหมครับ แล้วมันจะมีล้อนะครับล้อด้านหน้าตรงเนี้ย มันจะสามารถวิ่งตามพื้นที่เนินได้ดีเลยนะครับ ตรงนี้ ตัวใบตัดตรงนี้นะครับ มันจะมีล้อที่ประคองชุดใบตัด ชุดใบตัดมันก็จะสามารถวิ่งตามเนินได้ ซึ่งเวลาเราเอาไปตัดในสวนผลไม้มันจะตอบโจทย์ได้ดีมากตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหญ้าสูงๆเนี่ย เวลาเราขับตัดไปปุ๊บไอตัวถาดชุดข้างหน้าเนี่ยมันจะล้มหญ้าไปก่อน แล้วมันจะทำให้ใบตัดเนี่ยตัดตามได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ มองเห็นไม่ว่าจะเป็นก้อนหินเป็นตอไม้เป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ตัวชุดเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้นั่งสบาย นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราเอาไปใช้งานในสวนเนี่ยแน่นอนครับวันหนึ่งเราอาจจะต้องตัดหลายชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับ เบาะนั่งเนี่ยเขาจะให้มาพนักพิงเนี่ยจะสูงนะครับตำแหน่งการนั่งเนี่ยจะนั่งสบายเลยนะครับ เวลาเราใช้งานต่อเนื่องหลาย ๆ ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าเวลาที่เราทำงานได้นะครับ ไรเดอร์เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 รุ่นนะครับที่เราเอาเข้ามาก็คือจะมีรุ่น R216 AWD นะครับ R216 AWD ตัวนี้คือเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่บนเนินเขาหรือว่ามีเนินเยอะๆนะครับ สามารถปีนป่ายตามเนินเขาได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น R214T นะครับตัวนี้ลักษณะการทำงานทุกอย่างจะเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับจะไม่ได้ขับ4ล้อซึ่งถ้าเป็นเนินประมาณสัก30องศา ไม่เกิน45องศาตัวนี้ก็สามารถปีนป่ายได้สบายๆเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับถัดมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นเล็กของเรานะครับเป็นตระกูล Tractor นะครับจะมีใบตัดตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น TS 138L นะครับ TS 138L เนี่ยฟังก์ชันจะคล้ายๆกันกับรุ่น TS 242D นะครับแต่ว่าขนาดไซส์กำลังเครื่องเนี่ยจะเล็กลงมานะครับตัวนี้จะอยู่ที่กำลังเครื่องที่13แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ Husqvarna 4 จังหวะ 452 cc นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับชุดใบตัดอยู่ตรงกลางสามารถตัดแล้วพ่นออกด้านข้างได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการตัดแล้วเก็บเศษหญ้าให้สวยหรือว่าต้องการเก็บเศษหญ้าไปทำปุ๋ยนะครับก็สามารถใส่ตัวกล่องเก็บหญ้าด้านหลังได้นะครับตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นกล่องเก็บ2กล่องเหมือนกันนะครับเวลาเราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวจับด้านข้างจับถนัดมือนะครับ2กล่องนะครับ ตัวนี้เวลาใช้เศษหญ้าเต็มปุ๊บเราก็จะถอดเอาไปใช้ประโยชน์หรือว่าเอาไปเททิ้งได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ Tractor นะครับอีกจุดเด่นจุดหนึ่งของตระกูล Tractor เหมือนกันก็คือการปรับระดับนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเลือกปรับระดับความสูงต่ำของการตัดหญ้านะครับสามารถเลือกได้ถึง6ระดับนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับรองรับงานหลากหลายนะครับ เพราะว่างานแต่ละที่บางทีเราต้องการตัดสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะสามารถปรับได้โดยละเอียด ส่วนตัว Rider นะครับ Rider ก็จะปรับได้ละเอียดเหมือนกันนะครับถึง10ระดับเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่น้องกันเลยกับตัว TS 138นะครับเป็นตระกูล138เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว TC นะครับตัวนี้จะขึ้นต้นด้วย TC นะครับตัวนั้นจะขึ้นต้นด้วย TS นะครับตัว TC 138เนี่ยก็คือกำลังเครื่องเนี่ยจะเท่ากันกับตัว TS 138นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือตัวนี้จะมีกล่องเก็บหญ้าแบบ built-in มาด้านหลังนะครับ ก็ฟังก์ชันนี้ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับลักษณะงานสนามที่ลูกค้าต้องการตัดงานสวยงามนะครับอาจจะเป็นสนามภายในบ้านอาจจะเป็นสนามภายในสนามกีฬานะครับซึ่งตัวนี้ตัดเสร็จปุ๊บเราเก็บเศษหญ้าสวยงามนะครับก็จะเน้นไปที่งานพื้นที่ราบแล้วก็งานสวยงามเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในจุดนี้ด้วยนะครับเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ย นั่งสบายตัดได้สวยงามแล้วก็พอตัดเสร็จสนามของเราก็จะน่าใช้น่าดูนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับ งานสวยงามเป็นหลักนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเรามีรถตัดหญ้าหลากหลายรุ่นให้ได้เลือกใช้นะครับก็อยากจะให้คลิปนี้นะครับเป็น ตัวเลือกในการตัดสินใจในการเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าให้เหมาะสมกับลักษณะงานที่เราต้องการใช้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถตัดหญ้า Husqvarna จากประเทศสวีเดนครับ มีให้เลือกใช้ได้หลากหลายรุ่นนะครับผม